เลยแล้วก็เอามาปรุง สามารถเขย่ากับ อาหารประเภทอื่นๆได้ด้วยเช่น ที่เด็กๆเขาชอบอะค่ะก็คือ มันฝรั่งอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ ค่ะแล้วก็ ใบชะมวงเองอะค่ะเราก็สามารถเอามาอบแห้งแล้วก็บด ส่งขายได้ค่ะใบชะมวงอบแห้งที่เป็นใบๆเลยค่ะก็สามารถทำได้ค่ะ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่เรา คิดไว้ในอนาคตนะคะคือว่าเราสามารถต่อยอดไปนอกจากกากหมูชะมวงที่เป็นผงแบบนี้ได้แล้วนะคะก็จะได้มาอีก3ผลิตภัณฑ์ที่นำเสนอไปแล้วเมื่อกี้ค่ะ3ผลิตภัณฑ์นี้ค่ะซึ่งสามารถต่อยอดได้อีกในอนาคตนะคะ แล้วก็เวลาไปออกบูธ ต่างๆค่ะเราสามารถ แปลเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆตามยุคสมัยได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ราคาขายนะคะปกติที่เราขายอยู่อะค่ะเราขายที่55บาทราคาเดิมอะค่ะ พอมาพัฒนาเป็นตัวนี้ค่ะเราจะขายที่100บาทก็คือเพิ่มปริมาณเข้ามาอีกก็คือ100กรัมจากตอนแรกที่เราขายกากหมูตัวเดิมค่ะเราขายที่50กรัมอะค่ะ60บาทอะค่ะตัวนี้เราเพิ่มเป็น100กรัมแล้วก็ขายที่100บาทค่ะราคาขายส่งอยู่ที่90บาทค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
พี่ถามนิดนึงนะฮะ อันนี้ถามกรรมการกากหมูนี่ปกตินี่กากหมูชะมวงนี่คนกินกับอะไรฮะ อย่างเช่นสมมติผมกินกากหมูใช่ไหมผมกินกับก๋วยเตี๋ยวอ่ะสมมตินะก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูอะไรก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเงี้ยกากหมูชะมวงกินกับอะไรฮะ
ข้าวสวยได้ค่ะ
ข้าวสวยนะ
ก็กินกับเป็นกับแกล้มได้
เป็นกับแก้มนะโอเค ได้อาจจะเชิญกรรมการดีกว่าฮะ มีให้กรรมการชิมไหมฮะ
ไปแล้ว
เอาแกะไปแล้ว โอเคครับ
ขอถามค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้สามารถจะเปลี่ยนได้ไหมคะ
เปลี่ยนเป็นอะไรคะอาจารย์แนะนำหนูหน่อยค่ะ
เป็นอะไร อันนี้เสนอก่อนเนาะ
ค่ะ
อันแรกเลยที่หนูบอกว่ามันมีส่วนที่เป็น น้ำปรุง เหลือใช่ไหมคะ แล้วก็เอามาคลุกแล้วมันอร่อย เราทำไมเราไม่ขายน้ำปรุงอันนี้ล่ะ อันหนึ่งนะ อันที่สองก็คือ ถ้าเราจะคลุกเป็นผง ทำไมเราไม่เอาเครื่องปรุงต่างๆ เหล่านั้นน่ะเป็นผงแล้วเอามาคลุกกับกากหมู มันจะได้ไม่ต้องไป มีขบวนการอบนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ แล้วก็เวลาเป็นตัวผลิตภัณฑ์แล้วอ่ะมันก็จะได้ไม่นิ่มเหมือนที่บอกด้วย อันนี้เป็น